นี้ สวัสดีค่ะ ทีนี้เราจะมาทำหมวกใบที่สองกันนะคะ เป็นแบบมีขดปมอยู่ด้านหน้านะคะ ให้นักเรียนทำตามตัวอย่างที่ครู กำลังจะทำให้ดู แล้วก็ทบไปอย่างนี้ ความกว้างเจ็ดนิ้วนะคะ นี่วัดอย่างนี้เจ็ดนิ้วนะคะ อาจจะเกินนิดนึงได้นะคะ แล้วแต่ใครหัวเล็กหัวใหญ่ แล้วก็วัดดูรอบหัวเราเท่าไหร่รอบหัว อ่ายี่สิบสองแล้วบวกไปอีกสองนิ้วนะคะ อย่างเรารอบวัดรอบศีรษะเราซิว่าเท่าไหร่นะคะ วัดไป อ่าได้ยี่สิบสองคราวนี้ตัวแรกเราบวกสองนิ้ว แต่ตัวนี้เราจะบวกสามนิ้ว เพราะว่าเราจะต้องไป ขดปม มันก็จะหายไปกับตรงขดปมนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนบวกจากยี่สิบสองนี่คือรอบศีรษะนะคะ วัดผ่านหน้าผากเรา นะคะ อ้อมไปยี่สิบสองแล้วเราบวก อีกสามนิ้วนะคะนะคะ ตัดไปเลยอย่างนี้ พอได้อย่างนี้แล้วผ้าเราก็จะเป็นชิ้นยาวๆเป็นผ้ายืดนะคะ ให้เป็นผ้ายืด ถ้าผ้าชีฟองก็อาจจะได้อยู่นักเรียนก็ลองทำดูนะคะ อ่าพอได้อย่างนี้เสร็จ นะคะ นักเรียนก็แบ่ง แบ่งตรงนี้นะคะ สันทบนี้นะคะ แบ่งให้เขาเป็นสองชิ้น นะคะ ค่อยๆทำตามนะคะ พอเป็นสองชิ้นอย่างนี้แล้ว ชิ้นใครชิ้นมันนะคะ อันนี้ด้านใน อันนี้ด้านโชว์ นักเรียนถ้าผ้ามันมีสองด้าน นักเรียนก็ต้องเอาด้านโชว์ไว้ด้านใน แล้วเราจะเย็บอย่างนี้นะคะ อันนี้คือด้านในนะคะ เราจะเย็บเป็นถุงยาวๆอย่างนี้นะคะ นักเรียนเย็บริมนี้เลยนะ ใช้จักรโพ้งเย็บ ใครที่มีจักรโพ้งก็ใช้จักรโพ้งเย็บ ใครไม่มีก็ใช้มือเย็บนะคะ ใช้มือเย็บได้เลย คือใช้ได้สอยเย็บถี่ๆเอานะคะ เย็บมาทางนี้ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ เย็บตามยาว นะคะ อันนี้ เอาด้านโชว์กับด้านโชว์ชนกันนะคะ เย็บสองชิ้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวครูไปเย็บให้เอาจากโค้งเย็บ เพราะว่ามันเป็นผ้ายืด ถ้าผ้ายืดเราใช้จากโค้งเย็บมันถึงจะเย็บได้นะคะ ถ้าจากธรรมดาเย็บ ถ้าไม่มี ตีนผีวงล้อก็จะเย็บไม่ติดนะคะ เพราะฉะนั้นตีนผีวงล้อมันก็จะมีประโยชน์ตอนที่เรามาเย็บผ้ายืดอย่างนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็สอยมือเอาเลยนะคะ นี่ก็เอาตะเข็บไว้ตรงกลางนะคะพลิกกลับแล้วเอาตะเข็บไว้ตรงกลาง ทั้งสองแผ่นเลย นะคะ ด้านนี้ด้วย ด้านนี้ด้วยนะคะ อ่า ด้านนี้ด้วย นี่นะคะเอาตะเข็บไว้ตรงกลางพอได้ตรงกลางแล้ว ไขว้ไปอย่างนี้นะคะวางให้เป็นกากบาท เราก็ดูว่ากึ่งกลางเขาอยู่ตรงไหนให้ตรงๆกันอย่างนี้นะคะ พลิกมาอย่างนี้นะคะให้เขาไขว้กันอย่างนี้นะคะ จากนั้นนักเรียนก็เอานี้กลับมาทางนี้นะคะแล้วอันนี้กลับมาทางนี้นะคะเห็นไหมคะ พลิกเอาด้านที่ เป็นตะเข็บหงายขึ้น ข้างนี้ก็เอาด้านที่เป็นตะเข็บหงายขึ้นเอาริมนี้กับริมนี้เย็บติดกันนะคะใครมีเข็มมือก็สอยมือไปเลยนะคะ ใครจะไปเย็บจักรก็ไปเย็บนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะเอาเอาตะเข็บไว้ตรงกลางข้างนี้ก็ตะเข็บไว้ตรงกลางริมสันทบนี้กับริมสันทบนี้จับเขามาชิดมาติดกันไว้แล้วหนีบไว้แล้วเดี๋ยวเราไปเดินจักรนะคะใครมีจักรตีนผีวงล้อก็ไปใส่แล้วก็เย็บนะคะ เย็บให้มาชิดๆตรงนี้นะคะชิดชิด ชิดชิดตรงที่เราไขว้กันตรงที่เป็นปมนะคะเย็บเย็บเข้ามานะคะ เย็บตะเข็บนี้ก่อน จากนั้นด้านนี้ก็เหมือนกัน พอเราไขว้มาแล้วนะคะนักเรียนก็หงาย หงายข้างนี้ขึ้นเอาตะเข็บขึ้นมาโชว์ข้างนี้ก็หงายขึ้นเอาตะเข็บขึ้นมาโชว์ให้เขาขดปมกันอย่างนี้นะคะไขว้กันขดปมกันแล้วริมนี้เอามาชิดตรงนี้นะคะ หนีบไว้ ริมนี้ก็เอามาชิดตรงนี้ค่อยๆไล่มาแล้วเราไปเย็บสองตะเข็บนี้กันนะคะไปใช้ จักรเย็บเลยเย็บ ถ้าเกิดใช้ตีนจักรโค้งก็ได้ถ้าจักรโค้งมันก็จะเห็น ตะเข็บหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าด้านโชว์คืออีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามนะคะตามที่นักเรียนสะดวกนะเดี๋ยวครูเย็บแล้วจะเอามาให้ดู เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะไอ้สองแผ่นนี้ติดกันสองแผ่นนี้ติดกันพอด้านโชว์เขาก็จะเป็นไขว้กันเห็นไหมคะไขว้กันเป็นเหมือนโบเลยเขาก็จะไขว้กันอย่างนี้คราวนี้ อันขั้นตอนต่อไปเราจับริมนี้นะคะด้านใดด้านหนึ่งข้างล่างก็ได้หรือข้างบนก็ได้ให้นักเรียนจับมาอย่างนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็มาเย็บชิ้นนี้ให้ติดกันนะคะ เย็บชิ้นนี้ ติดกันนะคะ มันก็จะเหมือนกีบมะเฟืองเป็นเป็นกีบกีบนะคะนักเรียนก็เย็บมากีบนี้ก่อน นะคะอันนี้เดียวนี้นะคะ เย็บมาถึงนี้พอ นะคะเดี๋ยวเราไปเย็บด้านนี้ไม่ต้องเย็บนะคะเปิดไว้หนึ่งอันนะด้านนี้เสร็จแล้วด้านล่างเขาก็จะเป็นถุงอย่างนี้นะคะ เราก็จะไปเย็บฝั่งนี้นะคะฝั่งฝั่งด้านนี้นะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะเย็บฝั่งนี้มาให้เขาติดกันทั้งหมดเลยเหลือช่องนี้ไว้ช่องเดียวนะคะช่องนี้ไม่ต้องเย็บเย็บช่องที่เป็นตะเข็บนี้นะคะ นี่พอได้อย่างนี้เราก็เย็บจากนี่มานี่นะคะคราวนี้พอเราเย็บกลับมาแล้วนะคะด้านนี้เราก็จะเปิดไว้เห็นไหมคะทีนี้ตรงนี้เราเหลือตะเข็บไว้อย่างนี้นะคะปลายนี้นักเรียนถ้าเป็นจากโพ้งอุตสาหกรรมเขาก็จะมีสองเส้นอย่างนี้นักเรียนก็มัดนะคะถ้าไม่อุตสาหกรรม นักเรียนก็เอาเข็ม ช่องว่างของที่เราโพ้งเข้าไปเนี่ยสอดเข้าไปอย่างนี้นะคะเพื่อเก็บหางได้นะคะ
สอดเข้าไป
จะได้ไม่ลุ่ยนะคะนักเรียนก็เอา ปลายอันนี้นะคะ สอดเข้าไปในรูเข็มเรา ค่ะเพราะว่าเขาช่องเขาใหญ่ๆ ก็สอดเข้าไปได้นะคะ ก็สอดเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมคะสอดเข้าไปอย่างนี้แล้วเราก็ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาเขาก็จะไปซ่อนอยู่ข้างในนี้นะคะตะเข็บก็จะไม่ลุ่ย ออกมานะคะอันอีกอันนึงถ้ามันมีสองหางนักเรียนก็เก็บทั้งสองหางเลยนะคะ สอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ งานให้เรียบร้อยขึ้น ก็จะไม่ลุ่ยนะคะหลังจากนั้น ตะเข็บนี้ทั้งหมดให้นักเรียน เอาด้ายธรรมดานะคะสองเส้นใส่เข็มเนา ใส่เข็มเนาแบบนี้นะคะ สองเส้น อย่างนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็ สอยห่างๆนะคะยึดไปแน่นๆอันหนึ่งก่อน แล้วนักเรียนก็สอยบนตะเข็บนะคะฝั่งนี้นะคะไม่ใช่ฝั่งด้านในนะฝั่ง ฝั่งตรงริมตะเข็บนักเรียนก็ สอยห่างครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วไปเรื่อยๆนะคะให้เต็ม เพื่อเราจะลูดเข้าไปนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่พอรูดเข้าไปอย่างนี้เห็นไหมคะ เราก็รูดเข้าไปพอประมาณนะคะ หาสักประมาณเท่านี้ นี่ก็ได้นะคะ ให้ให้เต็ม แล้วนักเรียนก็ล็อกไว้นะคะ ล็อกไว้ ล็อกทุกจุดเลยนะคะ ให้เขาแน่นๆนะคะ ให้เขาติดกันยึดไว้ติดกันแน่นๆ ไม่จะได้ไม่หลุด นะคะ ยึดเลย ยึดให้แน่นเลยนะคะ ตรงปมนี้นะคะ ให้เขาเชื่อมกันไว้แน่นๆ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ก็เป็นอันว่าหมวกแบบขดปมนี่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะใส่ให้ดูนะคะ นี่ด้านหลังเขาจะเป็นรูดๆอย่างนี้ เราเอาไว้ตรงท้ายทอยหรืออยากเอาไว้ข้างหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเวลาใส่จะโชว์ด้านหน้าก็ได้ จะโชว์ปมตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่นักเรียนชอบนะ อ่า เดี๋ยวใส่ให้ดู นี่เวลาใส่เขาก็จะ เป็นห่วงอย่างนี้ สองห่วงคล้องกันอย่างนี้ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดู เสร็จแล้ว นี่เวลาเราใส่โชว์ด้านหน้าให้เป็นขดปมก็จะเป็นลักษณะขดปมแบบนี้นะคะ อ่า เป็นลักษณะขดปมแบบนี้ เราก็ดึงมาปิดหูเรา เราจะใส่แมสก็ใส่ ก็ทำแมสสีเดียวกันมาใส่นะคะ ส่วนด้านหลังนักเรียนดูนะคะ จะเป็น รูดแบบนี้นะคะ รูดอย่างนี้นะคะ ที่เรารูดไอ้ตรงรูดก็จะไปอยู่ด้านหลัง หรือนักเรียนที่อยากใส่ไอ้ตรงรูดมาไว้ด้านหน้า เอาปมไปไว้ด้านหลังก็ได้นะคะ ลองใส่ดูนะคะ เสร็จแล้วลองทำดูนะคะ ถ้าไซส์เด็กนักเรียนก็ลดขนาดลงไป วัดหัวเด็กแล้วก็บวกสองนิ้วเช่นกันนะนะคะ แต่ของเด็กก็บวกสามเช่นกัน เพราะว่าอันนี้ครูบวกสามนิ้วเผื่อมาขดปมตรงนี้นะคะ ให้ทำตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันค่ะ แล้วฝึกทำดูนะคะ หน้าหนาวนี้น่าใส่นะคะ เผื่อไปเที่ยว ภูกระดึงหรือไปเที่ยวดอยที่อากาศเย็นๆ เราก็เอามาใส่กันเป็นหวัดนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปีใหม่นี้ให้ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันค่ะ